อืมหม้อดิน กว่าจะเดือดได้ นี่กำลังจะเดือดนะเนี่ย ของอร่อยต้องใจเย็นๆ <laughs> นี่กำลังจะเดือด ต้มปลาค่ะเพื่อนๆ ปลานิลค่ะ ใส่มะกอกไปหนึ่งลูก หอมแดง ข่าตะไคร้ มะเขือเทศ มะกอกไปหนึ่งลูก แล้วก็ใบส้มป่อย อ้อ ขาดปลาร้า เดี๋ยวจะเอามาปลาร้ามาใส่สัก สักหน่อย <laughs> เดี๋ยวก่อน ปลาร้าสั่งมาจากหนองคาย <laughs> ได้แล้วค่ะเพื่อนๆ ชูรส <laughs> ปลาร้า <laughs> ปลาขาวค่ะ ปลาตัวเล็กค่ะ ปลานา อืม ปิดไว้ก่อน ใจเย็น จะได้อุ่นข้าวด้วย เมื่อเช้ารีบไป ไปหาหมอ เบาหวาน <laughs> เป็นเบาหวานแต่ชอบกินข้าวเหนียว อืม โอเคนะคะเพื่อนๆ ใส่ปลาร้าแล้วก็จบแล้วค่ะ <laughs> ต้มปลานิลหนึ่งตัว <laughs> สวัสดียามเย็นค่ะ